ยินดีกับอามชุติมา เรียกได้ว่าอามชุติมาโสดาภักดิ์เปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจเป็นครั้งแรกค่ะหลังคบหากันมานานถึง 7 ปีอวยพรหวานกันกลางเฟซบุ๊กพร้อมเสื้อคู่น่ารักค่ะคอมเมนต์แซวสนั่นขึ้นแท่นว่าเป็นดาวเด่นอีกคนในวงการลูกทุ่งขณะนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับอามชุติมาโสดาภักดิ์หลังจากที่เจ้าตัวได้ผันตัวเองออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะและเป็นเจ้าของค่ายเพลงเองต้องบอกเลยว่าฮอตสุดๆอีกทั้งยังมีงานอย่างมากมายเข้ามาแบบมหาศาลล่าสุดค่ะทางด้านอามชุติมาได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวยพรวันเกิดหนุ่มหล่อรายหนึ่งค่ะพร้อมข้อความรู้จักกันมา7ปีแล้วแต่ไม่เคยอวยพรวันเกิดเลยปีนี้จะเป็นปีแรกที่อวยพรนะเป็นไงสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณสปายวันเกิดปีนี้ขอให้เป็นปีที่มีความสุขสมหวังขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้เป็นคนที่น่ารักของพ่อแม่อาจารย์โค้ชเพื่อนพี่น้องทุกคนขอให้อดทนขยันมุ่งมั่นตั้งใจและทำทุกอย่างให้เต็มที่ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝันไว้เป็นเด็กดีของพี่นะน้องนะซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ค่ะทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาแซวกันเพียบค่ะเนื่องจากถึงแม้ว่าทางด้านอามชุติมาจะบอกว่าเป็นเพื่อนกันแต่ไม่ว่าจะคำอวยพรหวานๆหรือการใส่เสื้อคู่ก็ทำเอาชัดเจนจนแทบไม่ต้องพูดแล้วจ้า ทางทีมข่าวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ